สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะในช่องของ Rabbit mashare นะคะ คลิปวิดีโอนี้พี่กระต่ายก็จะมา แนะนำสูตรการพอกหน้าเอาใจสาวๆที่เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าขึ้นที่หน้านะคะ เพราะว่าเจอคำถามบ่อยมากๆเกี่ยวกับเฮ้ยพี่กระต่ายช่วยแนะนำสูตรการรักษาฝ้าที่เป็นสูตรธรรมชาติให้หน่อยได้ไหมคะ แล้วแบบเจอคำถามนี้เยอะมากในFacebook แล้วก็ทาง YouTube นะคะ คลิปวิดีโอนี้พี่กระต่ายก็เลยจะมาแชร์มาแบ่งปันสูตรการพอกหน้ารักษาฝ้าด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดนะคะ แต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะว่า สูตรที่พี่กระต่ายจะแชร์ในวันนี้นะคะ เป็นสูตรที่รักษาฝ้าสำหรับคนที่เริ่มเป็นฝ้าชนิดแบบเขาเรียกอะไรชนิดแบบตื้นๆนะคะ คือแบบว่าเริ่มเป็นฝ้าจางๆ ช่วงแก้ม หรือว่าช่วงจมูกนะคะ หรือว่าขึ้นช่วงหนวดนะคะ เพราะว่าพี่กระต่ายก็ตอนนี้ก็กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับฝ้าขึ้นหน้าเหมือนกันสืบเนื่องมาจากว่าไลฟ์สไตล์ของพี่กระต่ายเนี่ยเป็นคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์แบบลุยๆเลยนะคะ แล้วสิ่งที่ต้องเจอก็คือแสงแดดที่มันร้อนแบบร้อนระอุจริงๆนะคะ บวกกับอายุที่ขึ้นเลข3บวกบวกแล้วนะคะ เพราะว่าสาวๆที่มีอายุขึ้นเลข3บวกบวกเนี่ยจะมีโอกาสเป็นฝ้าได้ง่ายมากๆเลยนะคะ คลิปนี้พี่กระต่ายก็เลยจะมาแชร์ สูตรการรักษาฝ้าชนิดเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เริ่มเป็นฝ้าจางๆนะคะ แล้วก็วัตถุดิบในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆ แล้วก็ราคาถูกมากๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้พี่กระต่ายมีมาแนะนำ2สูตรด้วยกันนะคะ เราไปดูกันเลยว่าใครบ้างที่เหมาะกับสูตรไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตัดมาที่หน้าสดแล้วนะคะ เมื่อสักครู่พี่กระต่ายไปทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อ เตรียมผิวสำหรับการพอกหน้ารักษาฝ้ากันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่สูตรแรกเลยนะคะ ว่าพี่กระต่ายใช้วัตถุดิบของอะไรบ้างแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อันดับแรกจะเป็นตัวนี้จะบอกว่าสูตรนี้ work มากๆนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ สูตรการพอกหน้าด้วยหัวไชเท้านะคะ ซึ่งในหัวไชเท้าก็จะมีสารไกลโคไซด์ซึ่งอุดมไปด้วยนะคะวิตามินเอนะคะ ซึ่งมีผลวิจัยออกมาเลยนะคะว่าสารในหัวไชเท้านะคะ สามารถทำการรักษาฝ้าได้ดีทีเดียวนะคะ ตัวต่อไปพี่กระต่ายก็จะเลือกใช้ตัวนี้ พี่ต่ายจะเลือกใช้เป็นของ NAMI นะคะเขาจะเป็นครีมซองที่หาซื้อได้ง่ายมากๆในเซเว่นนะคะ จะเป็นตัวที่ว่ามีเป็นเลมอนแล้วก็ผสมน้ำผึ้งแบบเข้มข้นนะคะ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วสูตรนี้เราสามารถใช้มะนาวสดก็ได้ แต่พี่กระต่ายไปลองแล้ว ถ้าใช้มะนาวสดเนี่ยมาผสมด้วยเพื่อเป็นการผลัดเซลล์ผิวเนี่ย มันจะทำให้ หน้าค่อนข้างจะแสบมากๆนะคะ ในหัวไชเท้าเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ที่ทำให้หน้าของเรารู้สึกแสบได้อยู่แล้วนะคะ พอเราผสมมะนาวสดเข้าไปเนี่ยด้วยความที่เขาจะเป็นกรด AHA แบบเข้มข้นเลยนะคะ ซึ่งมันจะทำให้แบบแสบมากๆเวลาที่เราพอกหน้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่กระต่ายก็จะเลือกใช้ตัวที่เป็นเลมอนแบบที่สกัดเป็นเซรั่มนะคะ จะได้เหมือนเจือจางกรด AHA ลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เขาจะผสมน้ำผึ้งแบบเข้มข้นเข้าไปด้วย ซึ่งมันจะช่วยให้เวลาที่เราทำการพอกหน้าเข้าไปเนี่ยนะคะ มันจะให้ความนุ่มชุ่มชื่นแก่ผิวเราด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้หาซื้อได้ง่ายมากๆในเซเว่นนะคะ ราคาน่ารักเลยทีเดียวค่ะ 39 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ พี่กระต่ายก็จะใช้ตัวนี้ อันนี้เขาจะเป็นแผ่นมาร์ค ที่แบบว่าเราเอาไปแช่น้ำแล้วมันจะฟูออกมาเป็นแผ่นมาร์กหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการมาร์กกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ พี่กระต่ายจะทำการเอาตัวนี้ อันนี้เขาจะเป็นแผ่นไว้กระเด็น <laughs> อันนี้เขาจะเป็นแผ่นมาร์กนะคะ พี่ต่ายก็จะฟึบ นี่มันก็จะละลายเป็นแผ่นมาร์ก เดี๋ยวอันนี้เราแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ทีนี้พี่ต่ายก็จะใช้มีด ถ้าอันนี้สูตรนี้จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ ก็คือให้เราเอามีดสะอาดนะคะ นี่ สับสับสับไปที่หัวไชเท้า เหมือนให้เขาให้น้ำหัวไชเท้าออกมานะคะ ชึบชึบชึบแล้วเราก็ หั่นลงไปที่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ภาชนะพี่กระต่ายแนะนำว่าให้เอาที่แบบสะอาดมากๆนะคะสำหรับการ พอกหน้าอย่างเดียวนะ อย่าเอาไปใช้ผสมรวมกับอย่างอื่นเดี๋ยวมันจะไม่สะอาด เนี่ยพี่ต่ายก็จะปาดลงไป ก่อน หลังจากนั้นพี่กระต่ายก็จะเลือกใช้ตัวนี้นะคะ ตัวของนามินะคะ ที่เขาเป็นเลมอนผสมน้ำผึ้งเข้มข้นนะคะ เปิดไปเลย จะบอกว่าใช้หมดหลายซองมากๆ อันนี้เป็นซองใหม่ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ตัวนี้ เป็นเซรั่มใสๆ เทลงไปเลย หลังจากนั้นพี่กระต่ายก็จะทำการ บดให้น้ำมันออกมาค่ะ แล้วก็ให้ตัวเซรั่มนะคะ ให้เขาคลุกเคล้าเข้ากันให้เข้ากับตัวที่เป็น หัวไชเท้า เราจะบี้บี้บี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะ ค่อยเอามาพอกหน้า พี่ต่ายต้องบอกแบบนี้นะคะว่าสูตรนี้นะคะจะไม่เหมาะกับคนที่มีผิวค่อนข้างบอบบางมากๆนะคะ เพราะว่าอาจจะระคายเคืองได้นะคะ แนะนำว่าเหมาะกับคนที่มีผิวหน้าที่แบบว่าผิวมัน หรือว่าผิวผสมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้สูตรนี้นะ พี่กระต่ายแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลองเทสก่อนว่าเราแพ้หัวไชเท้าหรือเปล่า เพราะว่าต่อให้เขาเป็นธรรมชาติยังไงเราก็ต้องทำการทดสอบก่อนนะคะ ให้ปาดหัวไชเท้าแบบนี้ออกมา แล้วเราก็ ทาไปที่หลังแขน ซึ่งจะเป็นบริเวณที่แบบว่าบอบบางนะคะ ให้ทาทาทาให้เหมือน ให้ทาทาทาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณแบบสัก 20 นาทีก็ได้ค่ะ ดูว่ามีอาการแดงมากๆ หรือว่าแสบมากๆไหม เพราะถ้าแสบมากๆ หรือว่าแดงมากๆ นั่นหมายถึงว่าไม่แนะนำให้ใช้สูตรนี้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าแสบๆหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรเป็นอาการปกติ พอพี่กระต่ายได้ ชึบได้สูตรมาร์กหน้ามาแล้ว พี่กระต่ายก็จะทำการ พี่กระต่ายขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่ามือเราสะอาดแล้วเรียบร้อย ก็จะทำการพอกไปที่หน้าได้เลยนะคะ แต่ว่าเวลาพอกก็คือให้เน้นช่วงไหนที่เราเป็นฝ้า อย่างพี่ต่ายเนี่ยจะเป็นฝ้าตื้นๆช่วงบริเวณแก้มนะคะ พี่กระต่ายก็จะปาบลงไปเลย แต่ว่าอันนี้มันจะไหลๆนิดนึงนะ ต้องแบบ ให้เราเอาน้ำ บางทีเวลาที่เราทานะคะไอหัวไชเท้ามันจะไหลลงมานะคะให้เราเอาถูๆที่หน้าก็ได้ค่ะถูๆก็ได้ค่ะ แต่อันไหนที่มันละเอียดละเอียดแล้วมันก็จะติดหน้าเราไปเลยก็ไม่เป็นไร พอพี่ต่าย ถูทั่วหน้าแล้วนะคะพี่กระต่ายก็จะใช้เจ้าตัวนี้แผ่นมาร์คที่พี่ต่ายน่ะ เอาแช่น้ำเมื่อสักครู่นะคะ ตัวแผ่นมาร์คเราหาซื้อได้ตามร้านที่เขาขายพวกอุปกรณ์เสริมสวยมีขายนะคะ กดให้เขาแน่นๆนะคะ พี่กระต่ายก็จะใช้ตัวในนี้แหละใช้มือจุ่มๆลงไป เทคนิคอีกนิดนึงนะคะพี่กระต่ายก็จะใช้ตัวครีมซองนี่แหละ ช่วงไหนที่เราเริ่มเป็นฝ้าแบบว่าเป็นฝ้าหน่อยนะคะพี่ต่ายก็จะใช้ ตัวเซรั่มเนี่ยบีบลงไปก่อนแล้วก็กดๆลงไปให้เขาซึมลงไปในผิวนะคะ เพราะว่าฤทธิ์ของเลมอนเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะส่วนน้ำผึ้งเขาก็จะให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวเวลาที่เราพอกหน้านะคะ เนี่ยช่วงแก้มตัวนี้พี่ต่ายก็มีพี่ต่ายก็จะบีบลงไป แล้วก็นวดกดๆลงนะคะ สูตรนี้นะคะพี่กระต่ายแนะนำว่าให้ทำอาทิตย์หนึ่งทำสัก2 ครั้งก็ได้ค่ะไม่ต้อง 2-3 ครั้งได้เลยนะคะแล้วก็ ให้พอกหน้าเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะแล้วก็พอกทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีถึง10 นาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยค่ะ มาที่สูตรที่2กันเลยนะคะสำหรับสูตรการพอกหน้าพิชิตฝ้าค่ะสูตรที่2วัตถุก็หาง่ายมากๆนะคะอันดับแรกพี่กระต่ายจะใช้ผงใบบัวบกนะคะซึ่งหาซื้อได้ง่ายมากๆตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปมีขายนะคะเพราะจะบอกว่าผงจริงๆแล้วสรรพคุณในผงใบบัวบกเนี่ยเขากินผงใบบัวบกนอกจากจะกินแก้ช้ำในแล้วนะคะเขายังสามารถกินเพื่อรักษาฝ้าได้ด้วยนะคะนอกจากการรักษาฝ้าแล้วนะคะเขายังจะมีสรรพคุณที่ช่วยในเรื่องของการรักษาพวกสิวอักเสบต่างๆด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ไทยที่เลิศมากๆนะคะนอกจากนั้นพี่ต่ายก็จะใช้ตัว NAMI ครีมซองเหมือนเดิมเลยนะคะตัวนี้เขาจะให้ความชุ่มชื่นแล้วก็จะมีฤทธิ์ที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวจากเลมอนด้วยค่ะวิธีทำสูตรนี้ก็ง่ายมากตัวนี้เราไม่ต้องใช้ตัวแผ่นมาร์กก็ได้นะคะเพราะนี้เราไม่ต้องใช้แผ่นมาร์กก็ได้นะคะ วิธีทำก็พี่กระต่ายก็จะตักผงที่ไม่ใช่พี่กระต่ายก็จะตักผงใบบัวบกออกมาประมาณนึงนะคะหลังจากนั้นจะผสมน้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะเพราะว่าตัวนี้ถ้าผสมเซรั่มไปเลยมันจะละลายยากนิดนึงก็จะผสมน้ำเปล่าลงไปก่อน หลังจากนั้นพี่กระต่ายก็จะใช้ตัวเซรั่มนะคะ บีบลงไปเลย พี่ต่ายชอบตัวเนี้ยเซรั่มของนามิตัวเนี้ยเพราะว่ามันหาซื้อง่ายอ่ะในเซเว่นอ่ะแล้วแบบ สรรพคุณเขาเป็นธรรมชาติมากๆนี่พอได้ส่วนผสมมาแล้วพี่กระต่ายก็จะทาไปที่หน้าเลยจ้า นี่ เหมือนหมีแพนด้าเลย <laughs> ป๊อบ แล้วเราก็ทาไปให้ทั่วใบหน้าเลย แต่ว่าช่วงไหนที่เราเป็นฝ้านะคะให้เราอาจจะพอกหนาๆนิดนึงได้เลยนะคะเหมือนของพี่ต่ายเนี่ยช่วงแก้มใช่ไหมคะ กับช่วงจมูกเนี่ยจะเป็นฝ้าตื้นๆฝ้าอ่อนๆแล้วพี่ต่ายก็จะพอก หนานิดนึง คือสูตรนี้เราไม่ต้องใช้แผ่นมาร์กนะคะเพราะว่ามันจะไม่ไหลลงคอ <laughs> แต่ว่าสูตรหัวไชเท้าเวลาพอกมันจะไหลลงคอพี่ต่ายก็เลยต้องใช้แผ่นมาร์กช่วยนะคะ หลังจากนี้ค่ะเราก็พอกทิ้งไว้ประมาณแบบ5 นาที 10 นาทีนะคะแล้วก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยนะคะเหมือนเดิมว่าแนะนำให้พอกเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ ทำอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งได้เลยค่ะ ฝ้าจะค่อยๆจางไปนะคะจากวัตถุจากธรรมชาติที่เราสามารถหาได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสูตรการพอกหน้าทั้ง2สูตรนะคะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะซึ่งสูตรทั้ง2สูตรที่พี่ต่ายนำมาแบ่งปันก็คือเป็นสูตรที่สามารถรักษาได้จริงสำหรับผู้ที่เป็นฝ้าเบื้องต้นนะคะแล้วก็วัตถุดิบก็หาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวไชเท้าหาซื้อได้ตามตลาดตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือแม้แต่จะเป็นครีมซองของ NAMI นะคะซึ่งหาซื้อได้ง่ายมากๆที่เซเว่นและราคาน่ารักด้วยค่ะหรือแม้แต่จะเป็นผงใบบัวบกนะคะซึ่งมีขายตามร้านขายเครื่องสำอางร้านใหญ่ๆนะคะก็ลองไปเลือกดูกันได้เลยนะคะก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอของพี่กระต่ายนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ปุ่มแดงๆข้างล่างเป็นกำลังใจให้พี่กระต่ายด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากพี่กระต่ายเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย